เดี๋ยวต้องไปหาคนมาสัมภาษณ์แป๊บนึง
อ้าวมานี่เหรอ ไงบ้างเยี่ยมไหมสภาพ
วันนี้เป็นไงครับวันนี้การมาเกิดใครครับ
สุดยอดครับ
เสี่ยอันครับ อ๋อนี่เสี่ยอันใช่ไหมครับอ่าวันนี้นายจะอวยพรเสี่ยอันยังไงครับวันนี้ครับ
เสียครับสุดยอดครับ ครับ
อ่าเริ่มกันครับ
birthday ครับ birthday ครับเสียครับ birthday ครับ
อ่าจะขอให้เขาไหมครับ
ครับเยี่ยมครับ สุดยอด
อ่าวันนี้เราจะมาพบกับ
จะว่าอะไร
ภรรยาของเจ้าของวันเกิดอ่าวันนี้จะอวยพรอะไรสามีครับ
ขอให้สูงขึ้นสูงขึ้น
อ๋อได้ครับได้ครับได้ครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
คนท้องคนท้องหันมามองหน้านิดนึงดิครับ อันนี้มึงอายหรือว่าหน้าไม่ค่อยดีครับ
หน้าบาน
ในอวยพรเจ้าของวันเกิดดีครับนิดนึง
สามีก็เกิดวันนี้เหมือนกัน
จริงอะ
จุ๊บจุ๊บ
แล้วสรุปแล้วหนูจะอวยพรสามีหรืออวยพร
รักนะจุ๊บจุ๊บ
<laughs> พรเจ้าของวันเกิด
เจ้าของวันเกิดด้วยสามีด้วย
อ๋อเหรออ๋อ อวยพรว่าไงดี
ขอลูกอีกสอง
โอ้โห อันนั้นมึงซ่ามึงมึงคนเดียวแหละ
ไม่เล่ไม่เล่
อันนี้ครับ <laughs> กำลังกินเลยครับเอาเนี้ยอาจจะอวยพรเจ้าของวันเกิดยังไงครับ
มีความสุขมากนะคะ
อ่า น้องจอยวันนี้วันนี้ไม่สบายได้ข่าวไม่สบายครับยังลุกมามากินได้แสดงว่ายังไม่ตาย อ่าจะอวยพรวันเกิดคุณอั๋นยังไงครับจะอั๋นยังไงครับ
ขอให้ให้ใหญ่
อ่า
ให้ยาว
อ่า
กิจการนะคะ
อ๋อโอเคขอบคุณมากครับ